พร้อมกันหรือยังครับที่จะไปทำอาหารกับแจกสูตรเมนูชูกำไรตามสั่ง วันนี้ผมเชฟขวัญจะมาสอนทำเมนูเพิ่มกำไร พร้อมทั้งเอาใจคนที่ชอบทั้งเส้นและทั้งข้าวนะครับกับเมนูนี้ครับข้าวผัดเด็กเส้นไข่ยางมะตูมโดยต้นทุนเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับวิธีทำง่ายมากๆไปดูในคลิปนี้ครับ และนี่คือวัตถุดิบของเราโดยมีต้นทุนดังนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหมักหมูก่อนนะครับผมก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายและแป้งมันครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะตามด้วยตัวช่วยสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพที่ช่วยทำให้หมูนุ่มและมีรสชาติกลมกล่อม ใส่แค่นิดเดียวนะครับก็ซึมเข้าเนื้อพร้อมที่จะผัดได้เลยนะครับแถมช่วยลดต้นทุนด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับซอส Maggi ฝาเขียวแค่ใส่เนี่ยก็ซึมเข้าเนื้อแล้วอร่อยตั้งแต่คำแรกเลยนะ สุดท้ายนะครับใส่พริกไทยลงไปครับตามด้วยน้ำมันงาคลุกให้เข้ากันทั้งหมดแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลวกเส้นกันนะครับทริคเล็กๆแต่สำคัญมากนะครับเส้นบะหมี่เนี่ยเราลวกแค่พอสุกจากนั้นนะครับรีบตักขึ้นไม่ต้องแช่น้ำเย็นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลุกกับน้ำมันบางๆนะครับให้เขาคลายความร้อนในอากาศจะทำให้เส้นไม่แฉะแล้วก็ไม่ติดกันพร้อมที่จะนำไปผัดต่อครับต่อไปเราจะมาต้มไข่ยางมะตูมกันนะครับหลังจากน้ำเดือดนะครับเราก็ใส่ไข่ลงไปครับ เมื่อครบหกนาทีแล้วนะครับเราตักขึ้นน็อกน้ำเย็นทันทีเลยครับจากนั้นนะครับเราก็แกะเปลือกแล้วก็พักไว้ครับต่อไปเราจะมาผัดข้าวกันเลยนะครับผมก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับตามด้วยกระเทียมหลังจากกระเทียมหอมดีแล้วนะครับผมใส่หมูที่เราหมักลงไปครับผัดหมูให้พอสุกนะครับ จากนั้นตอกไข่ลงไปครับ ตามด้วยข้าวสวยเราจะใช้เป็นข้าวเย็นก็ได้นะครับหรือจะเป็นข้าวที่หุงแบบแห้งๆนะครับเวลาผัดจะได้ไม่แฉะผัดให้เข้ากันเลยนะครับจากนั้นใส่เส้นบะหมี่ที่เราลวกไว้ลงไปครับ พยายามใช้ตะหลิวนะครับช่วยคลุกเส้นบะหมี่นะครับ การใส่ซอสเยอะเกินไปนะครับอาจจะทำให้ข้าวผัดของเราแฉะได้นะผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพที่ช่วยเพิ่มความหอมกลมกล่อมให้กับข้าวผัดของเรานอกจากนี้นะครับยังทำให้สีสันของข้าวและเส้นบะหมี่เนี่ยสวยงามน่ากินอีกด้วยนะครับผมยังใช้ตัวนี้ด้วยนะครับซอส Maggi ฝาเหลืองครับช่วยเพิ่มความเข้มข้นกลมกล่อมให้กับเมนูผัดของเราและยังช่วยให้วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยรสชาติเข้ากันได้อย่างลงตัวด้วยนะครับปรุงเพิ่มอีกนิดนะครับด้วยน้ำตาลทรายพริกไทยป่นจากนั้นผัดให้เข้ากันและแห้งเล็กน้อยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ ผัดเร็วๆแล้วปิดไฟเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวผัดเด็กเส้นไข่ยางมะตูมของเราตั้งชื่อแบบนี้ทำให้เมนูนี้เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อืม หมูนุ่มมากเลยนะครับกินคู่กับข้าวผัดเส้นบะหมี่แล้วก็ไข่ยางมะตูมเนี่ยรสชาติหอมอร่อยลงตัวมากๆเลย ต้นทุนจานนี้อยู่ที่สามสิบบาทเราขายเจ็ดสิบห้าบาทก็จะได้กำไรสี่สิบห้าบาทครับ ทำเมนูตามสั่งให้อร่อยคุ้มทุนอย่างมือโปรเนี่ยอย่าลืมนะครับ Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพสำหรับใครที่สนใจ Maggi สามารถกดลิงก์ช็อปอย่างโปรได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ